แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มสองชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งหน้าหนึ่งร้อยหกอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อสองหาผลบวก โจทย์สามสิบเก้าบวกสิบเจ็ด แยกเป็นหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะตัวตั้งสามสิบเก้าตัวบวกสิบเจ็ดทำการบวกหลักหน่วยเก้าบวกด้วยเจ็ด เก้ากับเจ็ดอะไรมากกว่ากันคะ เก้า เก้าไว้ในใจเจ็ดกลางออกมานับรวมกันเก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกใส่ หกทดหนึ่งทำการบวกหลักสิบ สามบวกด้วยหนึ่ง สามบวกด้วยหนึ่งเป็นสี่ สี่ทดอีกหนึ่งเป็น ห้าได้ ห้าสิบหกดังนั้นสามสิบเก้าบวกสิบเจ็ดเท่ากับ ห้าสิบหก ต่อไปนะคะแปดสิบแปดบวกด้วยสิบสองแยกเป็นหลักสิบกับหลักหน่วยตัวตั้งคือแปดสิบแปดตัวบวกคือสิบสองทำการบวกหลักหน่วยแปดบวกด้วยสอง แปดกับสองอะไรมากกว่ากันคะ แปด แปดไว้ในใจสองกลางออกมานับรวมกันแปดแล้วเก้า สิบใส่ ศูนย์ทดหนึ่งทำการบวกหลักสิบ แปดบวกด้วยหนึ่งเป็นเก้าทดอีกหนึ่งเป็น สิบใส่ศูนย์ใส่หนึ่งไปทางด้านหน้านะคะได้หนึ่งร้อยดังนั้นแปดสิบแปดบวกสิบสองเท่ากับ หนึ่งร้อย ข้อต่อไปห้าสิบหกบวกด้วยสามสิบหกแยกเป็นหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะตัวตั้งห้าสิบหกตัวบวกสามสิบหกทำการบวกหลักหน่วยหกบวกด้วยหก หกไว้ในใจหกกลางออกมานับรวมกันหกแล้วเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองใส่ สองทดหนึ่ง ทำการบวกหลักสิบ ห้าบวกด้วยสาม ห้ากับสามอะไรมากกว่ากัน ห้า ห้าไว้ในใจสามกลางออกมานับรวมกันห้าแล้วหก เจ็ด แปด แปดทดอีกหนึ่งเป็น เก้าได้เก้าสิบสองดังนั้นห้าสิบหกบวกสามสิบหกเท่ากับ เก้าสิบสอง อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง